อย่าโกหกฉัน อย่าทำนาน หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิธีการตีคอร์ดเพลงอะไรก็ยอมนะครับ อ่า อันดับแรกก็จะแนะนำ intro ก่อนนะครับนะแล้วก็คอร์ด ส่วน intro นะครับ อ่า จะมาเล่น A อยู่คอร์ดในนะครับ A major ตรงนี้ว่ามาเล่นคอร์ดใน นิ้วชี้นี่ทาบเลย ทาบช่องที่ห้าเลย สายหนึ่งกับสายสองทาบ ส่วนนี้นิ้วนาง นิ้วนางอยู่ช่องเอ่อช่องเกียรติช่องสายที่สี่ นิ้วกลางสายสาม ช่องที่หก ส่วนสายห้านี่สายเปิดฮะ ดีดตั้งแต่สายห้าลงไปเลย สายเปิด นะ ส่วน นะได้ยินเสียงแบบนี้ไหม นะใช้จะใช้นิ้วก้อยนะครับ ดีดสายหนึ่ง เกี่ยวสายหนึ่ง เกี่ยว แล้วก็ขึ้นมาสายสอง เห็นไหม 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 ก่อนที่จะเปลี่ยนเรากดอีก แล้วก็เปลี่ยนมาคอร์ด C sharp minor เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นะถ้าเราเล่นทีละโน้ตมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมว่าเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ย ผมว่าเล่นแบบตีคอร์ดจะ รู้สึกว่ากังวานกว่า อันนี้คอร์ด A นะ เปลี่ยนมาคอร์ด C C sharp minor นี่เรากำแบบนี้ เราจะทาบช่องที่สี่ นิ้วชี้เนี่ย ทาบช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทาบตั้งแต่สายห้าลงไป ส่วนนิ้วกลางนี่จะกดสายสอง ช่องห้า ก็ C sharp เนี่ย ใครที่เคยเล่นคอร์ดนี้นะครับ จะจะง่าย แต่ว่าจะกำแบบนี้ ส่วนนิ้วนางเนี่ยอยู่สายสี่นะ นี่ชี้ทาบ ส่วนนิ้วก้อยนี่ก็ยังเล่นมาเล่นอยู่ช่องที่เจ็ดเหมือนเดิม นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะฉีกนิ้วหน่อย ฉีกนิ้ว แต่ว่าต้องเล่น intro เพลงนี้บ่อยๆนะ ถึงจะจะง่ายหน่อย เห็นไหม นี่ก็เปลี่ยนมาคอร์ด B B minor ก็กำเหมือนกันเลยกับคอร์ด C เมื่อกี้นะ เพียงแต่ว่าเราย้ายจากนี้มานี้ ส่วนนิ้วก้อยนี่จะมาเล่นตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็คือช่องที่ห้า แล้วก็มาคอร์ด E ช้าๆนะทุกคนเด้อ C B E เห็นไหมคอร์ด E E major แล้วก็มานี่เลย อันนี้สไลด์สายสองนะครับ ช่องที่สามนะ ช่องที่สาม สไลด์มาซอมาช่องที่ห้า แล้วก็สไลด์กลับ สไลด์กลับมาช่องที่สองเลย ดึงกลับอ่ะ นิ้วกลางขึ้นมาสายสามแล้ว แล้วก็สไลด์มาช่องที่สี่ แล้วก็มากำคอร์ด A คอร์ดแรก วนวนนะฮะ อ่า วน แล้วก็วน แล้วก็เล่นต่อจากนี้ไปอีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิม เนี่ยมันจะ มาถึงคอร์ด E รอบที่สอง คอร์ด E นะ รอบที่สอง รอบที่สอง มาถึงรอบที่สองมันจะเล่นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นร้องเพลงเลย แล้วก็เข้าท่อนร้องเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ อ่า สไลด์ซ้าย ซ้ายสี่นะครับ ช่องที่สอง สไลด์มา อ่า ช่องที่สี่ จากช่องที่สองหาช่องที่สี่ นิ้วชี้ลงมาสายสาม ช่องสอง นะ จะช้าตี ตี นี่นี่นี่ สาย สายสี่ อ่า สายห้านะ ช้าๆนะ เห็นไหม อ่าจะเล่นช้าๆนะทุกคน อันนี้เล่นรอบที่สองนะ นะแต่แต่ว่ามันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนในเพลงเลยนะครับ เพราะว่าแต่ว่ามันก็เล่นแบบ สนุกสนุกได้นะครับ มันง่ายๆเอาง่ายๆนะครับเนาะไม่ตายตัวนะครับผม อย่าโกหกฉัน นะ อย่าโกหกฉันขึ้นมาจะมากำคอร์ด A นะฮะ คอร์ดแรกเลย คอร์ด E อย่าโกหกฉัน ที่ได้ยินเนี่ย นี่ก็คือนิ้วก้อยนะครับมามาเล่นสายสอง สายสอง ช่องที่เจ็ดเออ เราก็ลองลองเลยดูนะ นะ ดีแล้วก็ยกอ่ะ ตึ้งตึงตึง สังเกต นิ้ว อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น อ่าส่วนส่วนคอร์ด C sharp เนี่ย เรา นิ้วนิ้วกลางเรากำเรากดสายสองเนาะ อ่ายังจำได้อยู่เนาะ ส่วนนิ้วนางนี่อยู่สายสี่ นะ นิ้วก้อย เกี่ยว เกี่ยวสาย สายสาม อย่าทำอย่างนั้น นะหลอกลวงกัน นะเหมือนกันเลย อันนี้คอร์ด B อย่าโกหกฉัน ช้าๆอย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน นั้นจะได้อะไร ใช่ไหม ก็เธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำลายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจอันนี้คอร์ด D นะครับ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิดแล้วก็ C sharp C sharp วนอยู่สองคอร์ดนี่แหละ สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอรอกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆขึ้นมา A เออ E จริง ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร อันนี้ F F minor ก็เพราะรักแต่ทั้งหัวใจ ก็เพราะรักนี่คอร์ด B ก็เพราะรักแต่ทั้งหัวใจ A เออ E E major อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ มากด A ตัวนี้ก็ได้ มันเหมือนกัน ก็เพราะรัก เธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ อ่า ก็เพราะรักอ่าเริ่มใหม่หน่อยก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ อันนี้นี่ก้อยนะกดซ้ายซ้ายสาม ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ อ่าแล้วก็ อันนี้สายสองนี่ก้อยสายสอง ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี เพราะรักจึงต้องจำ เมื่อเธอมีเขา คนนั้นฉันคง ที่อดทนเพราะรักตัวเธอ นั้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะ จะตรงช่วงตรงนี้มันเล่นแค่สองคอร์ดนะ สิ่งที่เธอทำมัน C เอ้ยเอ้ย D ที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจ ถ้าอิมพอไว้ก็สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง เห็นไหม แต่ว่าถ้าร้องไปด้วยมันจะไม่สะดวกนะครับ ว่าตีคอร์ดอย่างเดียวนะ จะง่ายที่สุด สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะ ที่ยอมให้เธอรอกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมที่ฉันยอม ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใคร F F minor ใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ ก็ น่าจะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ มันจะยาว <laughs> ถ้า ต่อไปก็จะน่าจะเป็น จะมีช่วงโซโล่นะทุกคนท่อนท่อนโซโล่ อ่ะต่อกับต่อท่อนโซโล่เลยดีกว่านะครับ ส่วนคอร์ดแล้วเพื่อนๆก็ไปหาเอาก็ได้นะ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อ๋อโซโล่นะครับโซโล่ อ่ะช้าๆนะ สายหก สายหก แล้วก็ลงมาสายห้า แล้วก็สไลด์มาช่องที่เจ็ด อ่า เห็นไหม สไลด์สาย สายห้าสไลด์มาช่องสี่ ช่องสองสไลด์มาช่องสี่ นะ อ่า ตรงนี้ ช้าๆนะครับ สายห้าสายห้า อ่า อ๋อ ต่อด้วย เล่นคู่เสียงเล่นคู่เสียง จากตั้งแต่แต่สาย ช่องที่ห้านะครับ นิ้วชี้อยู่สายห้า นิ้วก้อยอยู่สายสี่ ฉันเพียงต้องการ นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับโซโล่มันจะคลิปมันจะยาวนะครับผมนะต้องต้องทำคลิปแยกต่างหากนะครับ